เก็บตกงานแต่งวุ้นเส้นพลุอลังการมาก perfect ตลอดงาน งานแต่งวุ้นเส้นกับเจ้าบ่าวนักธุรกิจไฮโซนิกที่เมืองโพรวองซ์ประเทศฝรั่งเศส เมื่อวันที่ 17 กันยายนที่ผ่านมา ท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติก อบอวลไปด้วยกลิ่นอายของความรัก และอบอุ่นหัวใจ มีเพื่อนๆคนสนิททั้งในและนอกวงการ เดินทางมาร่วมแสดงความยินดี กันอย่างพร้อมหน้า เรียกว่าเป็นโมเมนต์ที่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม บรรยากาศงานเป็นแบบ outdoor แบบเรียบง่ายแต่หรูหรามาก และยังมีพิธีตอนค่ำเป็นดินเนอร์สุดหรูกับพลุอลังการมากๆเลย สุดเซอร์ไพรส์กันไปเลยทีเดียว ขอให้วุ้นเส้นและไฮโซนิกมีความสุขเป็นนิจนิรันดร์ตลอดไปนะคะ